รุ่นนี้จะเป็นรุ่น
สูงเกิน 140 เซนนี่ถือว่าเริ่มเผือกจะเป็นอนาคตแล้วนะครับอาจารย์ครับ
ควายเผือกเพศเมียนะคะ โอเพ่นนะคะ
รุ่นนี้ก็เต็มหูเต็มตาครับเพราะว่าก็เป็นฟันน้ำนมที่
ฟันน้ำนม
อายุ2ปีกว่านะครับดูแล้วดูเขาดูทรงแล้วก็แต่ละตัวก็น่าจะอายุ2ปีกว่านะครับ
มีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ตัวใหญ่สวยทุกตัวเลย
ก็ถือว่าเต็มหูเต็มตานะครับและความสวยงามก็ดีด้วยนะครับ อย่างพี่น้องก็อุชาวไทยนะครับถ้าไม่ได้มาดู ควายประกวดในรุ่นทั่วไปเนี่ยก็จะเห็นว่า รูปลักษณ์รูปทรงนะครับเรื่องการเตรียมตัวน้ำเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยทาง ประกวดในรุ่นทั่วไปเนี่ยเขามีความพร้อมนะครับเขาเลี้ยงมาอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นแบบอย่างนะครับแบบอย่างที่พี่น้องชาวไทยเรามีลักษณะควายที่โครงสร้างดีพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่บอกนะว่า ลักษณะดีพื้นฐานดีนะฮะแต่ถ้าน้ำเลี้ยงไม่ดี มันก็ถึงดวงดาวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องถ้ามีควายดีแล้วนะครับก็ต้องเลี้ยงและจัดการที่ดีด้วยนะครับ
สวยอะตัวนี้ใหญ่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย
ควายเผือกเนี่ยครับก็ต้องเน้นในเรื่องของผิวพรรณนะฮะผิวพรรณลักษณะต่างๆด้วยนะครับ ควายดำก็เช่นกันนะครับควายดำก็เช่นกัน ควายเผือกนะครับบางท่านพี่น้องบางท่านเลี้ยงเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าขนแดงหางแดงเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้ถูกตัดคะแนนแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำอย่างไรที่ให้ขนหางขาวเป็นผู้ขาวสะบัดสวยงามนะต้องไปศึกษาเขารู้ว่าเขาฟอกด้วยอะไร
อืม
อาจจะฟอกด้วย ผงซักฟอกนะครับผงซักฟอกก็จะกัดคราบ ไคลคราบสกปรกที่เกาะอยู่ที่หางออกหางก็จะขาวและสวยงามนะก็เป็นเทคนิคของคนเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยไปนอนโคลนนะนอนโคลนนอนน้ำดำๆมาขึ้นมาหลังแดง ขนแดงหางแดงอันนี้ไม่ผ่านนะถือว่าผิวพรรณไม่ผ่านท่านเตรียมตัวไม่พร้อมนะครับถึงแม้ท่านจะลักษณะดีสูงใหญ่กว่าตัวอื่นแต่ถ้าผิวพรรณท่านไม่ผ่านนะครับก็โอกาสที่จะชนะได้แชมป์ก็จะเป็นเรื่องยากไป
อืม เป็นความรู้นะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เยอะมากเลย
ควายเผือกพี่น้องก็ต้องรู้นะครับว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ บางครั้ง บางท่านนะครับบางท่านนะควายเผือกอาจจะมีเขาเสี้ยนดำอยู่บ้างบางครั้งก็ใช้ขวดแตกนะท่านนี้นะใช้ขวดแตกนะขูดออกนะมันก็ทำให้ดูเขามันออกสีชมพูมีมากขึ้นกว่าสีดำบางครั้งมันห้ามไม่ได้ว่าไอ้ความสีดำที่มันแจมอยู่ที่เขาเนี่ย
ครับ
มันเป็นลักษณะที่ความสวยงามมันลดลงเนี่ยมันห้ามไม่ได้เพราะมันมีอยู่นะครับแต่ถ้ามีอยู่แล้ว บางท่านก็ขูดออกก็ทำให้ดูน้อยลงมันก็ดูสวยงามมากขึ้นครับ
ครับซึ่งตรงนี้เรายอมรับได้คณะกรรมการก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องตกแต่งแต่ว่าไม่ได้เสริมนะครับก็คือเพียงแต่เราขัดสีฉวีวรรณนะเพื่อที่จะส่งเข้าประกวดอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการประกวดในทุกเวทีนะครับก็ความสะอาดนะครับร่างกายความสมบูรณ์นะครับตรงนี้ก็เกี่ยวข้องก็อย่างที่ท่านรองผู้การว่านะครับว่าควายรุ่นนี้เนี่ยนะครับสูงเกิน140 เซนเนี่ย นะครับเป็นอนาคตละตอนนี้คณะกรรมการทำมือให้เกษตรกรได้จูงควายนะครับเวียนตามเข็มนาฬิกานะครับช่วยดูนะครับเพราะว่า
เรามาชมความงามของควายแต่ละตัวนะคะ
ตอนนี้คณะกรรมการจะดูการเดินของควายนะครับว่า การเดินสวยสง่าอย่างไรเท้าหลังลงเท้าหน้าตรงไหมนะครับมีกีบเป๋ไปทางซ้ายทางขวาอย่างไรนะครับจะดูความมั่นค้งกำยำในเรื่องของลักษณะของควายนะครับที่จะได้รับการตัดสินให้ชนะเลิศเนี่ยนะครับคณะกรรมการต้องดูอย่างกันอย่างละเอียดนะครับในรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วนี่
อ้าวเดินวนแล ว สวยทุกตัวนะคะกรรมการทำงานหนัก
สูสีกันมากนะครับเพราะว่าความสูงเกิน 140ทุกตัวนะครับ ซึ่งเป็นอนาคตนะครับอันนี้ก็อย่างที่เราว่านะครับเวทีการประกวดในเรื่องของควายไทยเนี่ยนะครับอัตลักษณ์ของควายไทยณวันนี้นะครับเป็นที่ยอมรับและสากลของประเทศไทยก็คือการประกวดควายดำนะครับที่เป็นอัตลักษณ์ควายไทยแท้ๆนะครับและที่สำคัญที่สุดกับควายเผือกนะครับเรามี2ชนิดสัตว์ที่เรานำประกวดเข้ากันนะครับและที่สำคัญที่สุดก็เป็นที่เรื่องสำคัญในเรื่องของ
กรรมการต้องทำงานหนักนิดนึงนะคะ สวยทุกตัวนะคะ
ควายไทยที่เราเชิดชูนะครับในเรื่องของคุณสมบัติคุณลักษณะควายเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับก็พิจารณาแล้วก็ลงมติว่าในทุกวันที่ 14 พฤษภาคมของทุกปีถือว่าเป็นวันควายไทย ที่มาที่ไปทำไมถึงเลือกวันที่ 14 พฤษภาคมก็เพราะว่าวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับพระบาทสมเด็จนะครับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยนะครับ ก็ทรงพระราชทานนะครับพระราชดำริโครงการธนาคารโคกระบือเป็นครั้งแรกนะครับเราก็เป็นสิริมงคลก่อชาวควายเรานะครับเราก็เอาวันที่ 14 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันควายไทยครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นการชิงชัยกัน 5 ตัวด้วยกันนะครับ หมายเลข 1 นะครับ
ยืนเรียงแล้วนะคะตอนนี้ 5 ตัวนะคะ
หมายเลขที่ 1เนี่ยนะครับเป็นควายของคุณวุฒิชัยแสงล่านะครับจากตำบลโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ชื่อ พรฟ้านะครับอายุ2 ปี 1 เดือน2 ปี 1 เดือนนะครับตรงกับที่ท่านรองผู้การว่านะเพราะว่าผมไม่ได้อ่านจำนวนอายุท่านก็ทายได้แม่นนะครับว่าอายุอย่างน้อยก็2 ปีขึ้นนะครับตรงนี้ก็ตรงนะครับก็คือพ่อพันธุ์ชื่อบ่าวย่าแก้วนะครับแม่พันธุ์ก็คือแม่ดาวนะครับหมายเลข1นะครับ
รุ่นเขาเนี่ยเขาจะตัวเล็กกว่าเพื่อน นะเขาจะตัวเล็กกว่าเพื่อน แต่ว่า ลำตัวเขาถ้าได้ยาวกว่านี้นิดหนึ่งก็สวยนะ ถ้าได้ความยาวมาประกอบกันอีกนิดหนึ่ง ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อ เพิ่มนิดหนึ่งก็จะสวย นะ เมื่อมาเทียบกันกับหมายเลข2นะครับ หมายเลข2วันนี้เขาก็มาดี เขามาดี แต่ว่า ถ้าให้เขา ความแข็งแรงของ ข้อเท้า นะในช่วงที่ขณะเขาเดินถ้ามีความแข็งแรงมากกว่านี้ นิดหนึ่งนะ เขาสวยเลย นะครับ สำหรับเมื่อตัวถัดมาหมายเลข1นะครับความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อนะฮะ ความยาวของลำตัวในช่วงทั้งอกทั้งหน้า ก็สมบูรณ์ แต่ว่าถ้าได้พัฒนาด้านหลังให้ตรงกว่านี้นิดหนึ่งนะก็จะ smooth นะ เมื่อมาเทียบ2ตัวเบอร์4กับเบอร์3เบอร์4เนี่ย พอมาวันนี้สมบูรณ์ ความลึก ความยาวของลำตัวข้อเท้า เขาได้อยู่เมื่อเทียบกับเบอร์3เนี่ยเบอร์3วันนี้เขาจะมา สู้กว่านิดหนึ่ง ถ้าวันนี้ มาได้เต็มกว่านี้หน่อยก็จะสวยเลยคณะกรรมการก็เลยลงมติกันนะ
เบอร์สี่
ตัวที่ได้ที่5เราให้ควายหมายเลข2ครับ ชมเชย อันดับ4ได้แก่ควายหมายเลข6นะครับ รางวัลที่3ได้แก่ควายหมายเลข1 มาดู2ตัวนี้เบอร์4กับเบอร์3เนี่ย
อืม
เรื่องหน้าของเขา หมายเลข3ก็โอเคนะกินอยู่ แต่ถ้าหมายเลข4พัฒนาเรื่องของเขาเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งก็จะสวยแต่ว่าความสมบูรณ์ของร่างกาย วันนี้เขามาดีที่สุดครับให้หมายเลข4ได้ที่1ครับ
นะครับก็เป็นการตัดสินนะครับ รุ่นควายเผือกนะครับฟันน้ำนมมีความสูง 140 ขึ้นนะครับ
เมียตัวที่หนึ่งเลย
ประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับกระบือชนะเลิศ ได้แก่กระบือหมายเลข4ครับ รองชนะเลิศอันดับ1กระบือหมายเลข3ครับ รองชนะเลิศอันดับ2กระบือหมายเลข1ชมเชยลำดับที่1กระบือหมายเลข6และชมเชยลำดับที่2ได้แก่กระบือหมายเลข2ครับ เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับก่อนจะมอบรางวัลนะครับขอให้พี่น้องนะครับที่จะนำควายมาโชว์